ตรวจทั้งประเทศโอ้โหเป็นข่าวสารเตือนภัยนะฮะคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยฝากแชร์ฝากแจ้งเตือนข่าวสารเตือนภัยแบบนี้นะครับไปถึงพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยนะฮะกรมการค้าภายในเข้าไปตรวจมาแล้วเจอโกงจริงๆนะครับมันไม่ใช่ผิดพลาดนะครับเนี่ยนะและไอเราไปเติมน้ำมันทุกวี่ทุกวันเราก็ไม่ได้นับไม่ได้ดูนะฮะไม่รู้ว่าปั๊มไหนอะไรยังไงนะเราก็เติมไปนะครับของแท้นะครับเนี่ยนะตอนแรกคิดว่าเมันผิดพลาดกันนิดๆหน่อยๆ คุณผู้ชมทราบไหมเจอไปทั้งหมดเนี่ยสองจ็าหัวใจน้ํามันนะครับไอเราไปเติมไอสองรเจ็ดสเกนี่ยกี่รอบก็ไม่รู้นะแล้วจะรับผิดชอบกันอย่างไรคือล่าสุดเนี่ยนะฮะรองอธิบดีกรมการค้าภายในเขาบอกนะฮะว่าจากการตรวจความเที่ยงตรงมากวัดน้ำมันในสถานีบริการสายเหนือตะวันออกเฉียงเหนือนะ,ะนะ,ะหลายจุดเลยคุณผู้ชมครับหลายเจ้าพบว่าหัวใจเนี่ยถูกต้อง ก็มีนะฮะซึ่งกรมจะลงพื้นที่ตรวจสอบกันต่อเนื่องต่อไปทั้งก่อนเทศบาลเออเทศากาลปีใหม่หลังเทศากาลปีใหม่ที่ประชาชนจะต้องเดินทางกลับไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้กรมเขาไปตรวจสอบสถานีบริการน้ํามันเนี่ยทั้งหมด1,2500แห่งก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะเป้าหมายการตรวจหัวใจน้ำมันเนี่ยสองแสนหัวจ่ายซึ่งตรวจสอบแล้ว1นึ่งแสหันเจวจายพบว่า ใจไม่ถูกต้องนะครับใจไม่ถูกต้องนะสองร้อยเจ็ดสิบเก้าหัวใจซึ่งได้มีการดำเนินคดีตามกฎหมายไปแล้วคือจะอ้างว่าผิดพลาดอ้างว่าบกพร่องได้เหรอฮะมันมันสออเกตนาเพราะว่าประชาชนเสียผลประโยชน์ซึ่งมันก็ไม่ต่างอะไรไปจากการโกงหรือเปล่านะครับโดยสถานีบริการใดที่ถูกตรวจพบว่าใช้มาตรวัดวัดที่ไม่ถูกต้องก็จะต้องมีโทษจำคุกไม่เกิน6เดือนนะแล้วก็ปรับไม่เกิน2 0 0 0 0บาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับ และที่สําคัญกรณีหาพบว่าเกิดการดัดแปลงมากวัดจะมีโทษจำคุกไม่เกิน3ปีแล้วก็ปรับไม่เกิน1นึ0 0 0สบาทหรือวัดทั้งจําทั้งปรับอีกด้วยโอ้คุณผู้ชมครับของแท้นะฮะเนี่ยของจริงนะครับเจอไปทั้งหมด2 7 9อันนี้ยังตรวจไม่หมดเลยนะฮะจากกี่แสนหัวใจเนี่ยสอ0 0 0 0สองแตอนนี้ตรวจไปแล้วแสนเนะเจอ279บบอกว่าหัวใจใช้คำว่าหัวใจไม่ถูกต้องอะไรคือไม่ถูกต้องครับ คือคือถ้ามันจ่ายเกินมันก็ไม่มีปัญหาบ้างแต่ถ้ามันจ่ายขาดใช่ไหมมันถึงจะผิดพลาดมันถึงจะไม่ถูกต้องถ้าจ่ายขาดก็เท่ากับว่าประชาชนจ่ายเงินมากกว่าน้ํามันที่ได้รับมันก็ไม่ต่างอะไรจากการเอาเปรียบหรือจะตั้งคําถามว่าเป็นการโกงได้หรือไม่มีจริงนะฮะคุณผู้ชมครับมันเป็นความผิดพลาดหรือตั้งใจอ่ะเป็นข่าวสารเตือนภัยฝากบอกกล่าวแจ้งเตือนนี้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยให้ได้รับทราบด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ หากคุณผู้ชมอยากสนับสนุนทีมข่าวยุคคนสื่อปากเสียงของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับผมต้องกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมอย่างสูงที่สนับสนุนแหนมจากเมืองปัวจังหวัดน่านบ้านเกิดเมืองนอนของผมเองนะครับชุดละแค่เพียง150บาทเท่านั้นหากคุณผู้ชมสนใจก็พิมพ์คำว่าสน,สนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือด้านล่างนะครับจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมก็สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เช่นเดียวกันหรือจะอินบ็อกหรือว่ากรองข้อความผ่านทาง Facebook อีซี่ยุคคนนอร์มอลยุคคนหรือว่าอีซี่นิวก็ตามแต่นะฮะคุณผู้ชมครับ1ชุดเพียง150บาทเท่านั้นอันนี้เป็นสินค้าอันดับ1เลยนะครับที่คุณผู้ชมเนี่ยให้การยอมรับแล้วก็ชื่นชมมาอย่างมากเราขายมาเข้าน่าจะเกินปีที่3าแล้วนะครับสปีขายทุกวันเลยนะครับส่งเนี่ยแทบไม่มีวันหยุดเลยคุณผู้ชมครับเพราะว่ามันอร่อยจริงๆทําสดทําใหม่เป็นสูตรต้นตำรับเมืองปัวหมูมีสิชุด มีสิบชิ้นนะฮะในนี้เห็นไหมไปแท่งไปแท่งแล้วเห็นไหมฮะพริกขี้หนูสวนสวยงามเลยครับสดหมดเลยนะครับเนี่ฮะแหนมยุคคนตอนนี้โด่งดังมากโด่งดังมากๆไปไหนก็มีแต่คนทักมีแต่คนรู้จักแล้วก็ชื่นชมนะครับทานก็ได้หมดเลยนะฮะเนี่ยครับจะเอาไปกินสดสดหรือจะเอาไปเวฟก่อนหรือจะเอาไปย่างหรือจะเอาไปทอดหรือเอาไปผัดใส่ไข่นะฮะเนี่ยสูตรต้นตำรับของแท้แน่นอนนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทขายมาสามปีท้ามไม่ดีจริงเนี่ยนะครับ มันขายไม่ได้ทุกวันขนาดนี้อ่าสนใจพิมก็สนใจสนใจเข้ามานะครับหรือเข้ามาในกล่องข้อความหรือด้านล่างครับมีลิงก์ดายอยู่คุณผู้ชมสามารถกดเข้าไปสั่งซื้อได้รับประกันความอร่อยคุณผู้ชมครับรับประกันความอร่อยนะเนี่ยอีกตัวหนึ่งครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นไส้อัว่วสูตรบ,บ้านแม่เพื่อนอันนี้ก็จากจังหวัดน่านเหมือนกันนะครับผมกินมาตั้งแต่สมัยเป็นเด็กเป็นวัยรุ่นล,ละนะครับ บ้านแม่เพื่อนคนนี้ก็ทําไส้อั่วโคตรอร่อยเลยคุณผู้ชมครับก็เลยเป็นที่มาที่เอามาทำนี่แหละครับ1ชุดนะครับ220บาทาหชุด220บาทมี2แบบนะฮะมีแบบเผ็ดกับไม่เผ็ดนะคุณผู้ชมก็บอกทีมงานได้เลยนะครับสนใจพี่เขว่าสนใจสนใจ,นใจลิงไลน์ด้านล่างก็มีหรือกล่องข้อความเผ็ด normal easy ยุคคนก็ได้นะครับนี่ฮะคุณผู้ชมครับ1ชุดนะเนี่ยใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมถามทีมงานถ้าสงสัยตรงไหนนะครับอร่อยจริงๆและที่สําคัญคืออะไรรู้ไหมทาสดใหม่คุณผู้ชมสั่งมาเราก็เริ่มทําทั้งแหนมทั้งไส้อั่วนะครับอันนี้ก็เหมือนกันขายมาสามสองสามปีแล้วน่าจะไล่ๆกับแหนมนะคุณผู้ชมถ้ามันไม่ดีจริงเนี่ยมันไม่ขายได้ทุกวันนะครับผมย้านะทั้งแหนมทั้งพวกไส้อั่วเนี่ยขายทุกวันนะครับปีหนึ่งหยุดไม่กี่วันนะน่ะนะปีนึงหยุดไม่กี่วันขายส่งทุกวันทุกวันทุกวัน คนซื้อเข้ามาอย่างต่อเนื่องซื้อซ้ําแล้วซ้ําอีกนะครับวันนี้ผมเอามารีวิวให้ดูกันอีกรอบหนึ่งเพราะว่าเพราะว่ามันเป็นความสําเร็จมันเป็นความภาคภูมิใจของผมกับทีมงานเลยนะครับได้เอาของชุมชนมาขายสนับสนุนดูแลชาวบ้านมีหน้าที่การงานจ้างงานเด็กต่างจังหวัดหลายสิบคนนะครับเท่านั้นไม่พอรายได้ยังเอามาทําข่าวนะจ้างทีมช่างภาพนักข่าวซื้ออุปกรณ์อุปกรณ์จ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ พูดก็พูดนะฮะกราบขอพระคุณคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะฮะผมก็ไม่รู้จะตอบแทนยังไงก็ได้แต่หาของดีๆของที่มีคุณภาพจริงใจมาขายกับคุณผู้ชมนะครับอร่อยแน่นอนนะครับไม่งั้น3ปีเนี่ยมันอยู่ไม่ได้ขนาดนี้นะครับเอ่อถ้าถ้าตอนขายปีแรกๆก็อ,อาจจะไม่กล้าโม้สักเท่าไหร่แต่ตอนนี้เนี่ยกล้าพูดอย่างเต็มปากเต็มคานะครับว่าสุดยอดมากๆคุณผู้ชมครับอย่าลืมนะฮะไส่อัวเป็นหมูนะครับเป็นหมูคุณผู้ชมได้ไปจะเอาไปย่างจะเอาไปเวฟจะเอาไปอุ่นด้วยวิธีการไหนเนี่ย ได้หมดเลยนะครับสนใจพิมพเขาว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือด้านล่างนะครับจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมก็กดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์หรือกล่องข้อความเพจอีซี่ยุคคนหรือว่านอร์มัลยุคคนนะครับหรือถ้าดูใน YouTube มันก็จะมีลิงก์ไลน์อยู่ด้านล่างนั่นแหละคุณผู้ชมก็กดเข้าไปนี่ฮะคุณผู้ชมโอ้โหนะอันนี้220บาทเน้นๆเลยคุณผู้ชมครับเนี่ยซูปเปอร์เนี่ยสองอันเนี่ยซูปเปอร์เลยนะครับผมนี่อาจจะขี้โม้นิดนึงนะผมว่าแหนม ยุคนกับไสอัวยุคนเนี่ยไม่แพ้เจ้าไหนในประเทศไทยอ่ะไม่แพ้เจ้าไหนในโลกอะไเช่นงี้ก็ได้เพราะมันเป็นของดีของประเทศไทยอยู่แล้วและมันเป็นมาจากพื้นที่อ่ะคุณผู้ชมได้หงอกไหมครับ <playing Scotland. S 1> คือ <im itation> คุณผู้ชมสั่งเข้ามาเราทําส่ทงทาสัง่ทงทงําส่งสั่งทาส่งมันก็เลยอร่อยมันก็เลยใหม่แล้วผมทําไม่เยอะคุณผู้ชมครับผมทําไม่เยอะเลยนะครับมีหลายคนบอกว่า,วาทำไมไม่ทําให้มันเยอะขึ้นอ๋อเรายังไม่พร้อมขนาดนั้นเรายังเป็นห่วงเรื่องของคุณภาพเรื่องของรสชาติอยู่ สามปีครับนะรายได้สนับสนุนชุมชนสนับสนุนทีมข่าวจ้างงานต่างจังหวัดนะเป็นปากเป็นเสียงแล้วบางครั้งเนี่ยรายได้ช่วงไหนที่มันลือๆหน่อยผมก็จะเอาไปทําบุญอย่างเมื่อก่อนก็จะทํารถข่าวปันสุขในช่วงที่เกิดวิกฤตโควิดนะแล้วเพราะแม่พี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยตกงานกันเป็นจํานวนมากนะครับมาดูอันต่อไปคุณผู้ชมครับอันนี้ก็สุดยอดเหมือนกันนี่นะน้าพริกคู่กับแคบหมูชุดละร้อยยี่สิบบาท ชุดละร2 0ยบาทนะครับน้ำพริกสูตรเมืองน่านเหมือนเดิมนะฮะมี2น้ำพริกนะให้เลือกก็คือน้ำพริกแมงดากับน้ำพริกปลาราทำสดใหม่เหมือนกันแมงดากับปลาราแคบหมูเน่ก็จะแถมเข้าไปให้นะแคบหมูจะแถมเข้าไปให้ชุดหนึ่งร้อยยี่สิบบาทแคบหมูใหม่นะฮะทำใหม่เลยแคบหมูเมียงนะแต่จะเอาแบบว่าไม่ค่อยมีมันหน่อยนะช่วงนี้มันต้องดูแลสุขภาพนะถุงประมาณเนี้ยนะถุงประมาณมือผมเนี่ยนะครับนะอันนี้แคบหมูเมียงนะเมียงปัว จังหวัดน่านนำพริกก็เหมือนกันนะครับสูตรมองเหนือหมดผมไม่คนเหนือผมมันคนน่านนะครับเลือกก็ได้เลยจะเอาเมงดาหรือว่าจะเอาปลา,าชุดละ120บาทนะครับชุดละ120บาทนะฮะสนใจก็พิมพ์คขาว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับหรือไม่ก็อินบ็อกซ์กล่องข้อความหรือไม่ก็ด้านล่างครับไม่ว่าจะดูผ่านทาง YouTube หรือว่าลิงก์ไลน์เนี่ยหรือว่า a c e b o o k นะครับมันจะมีลิงก์ไลน์อยู่ด้านล่างก็กดเข้ามาพูดคุยกับทางทีมงานได้เลยนะครับนี่ฮะชุดละแค่เพียงเท่าไหร่ ร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับทำสดใหม่หมดนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับนะ้นำพริกมี2แบบนะแมงดาก,กับปลาระ,ราะแล้วก็จะมีแคบหมูแบบนี้แถมก็ไปให้นะครับชุดละร2 0บาทนะครับมาต่อกันที่แกงทงเลนะครับอันนี้มันอยู่ในกล่องคือผมแกงเลเนี่ยเป็นสูตรของแม่ผมเองนะที่มันออกมาจากตู้น้ําแข็งเป็นสูตรของแม่ผมเองผมนีกินมาตั้งแต่เด็กๆติดมาก นะครับชอบมากใครก็ตามแต่ที่เป็นคนต่างจังหวัดไม่ใช่คนภาคเหนือนะเคยกินแกงเลเดี๋ยวคุณจะติดใจนะครับนี่ฮะแกงเลชุดละร้อยเก้าสิบห้านะครับผมทําเสร็จนะคัดอย่างดีแล้วก็แล้วก็บรรจุถุงเห็นไหมฮะถุงด้านในห่อชั้นนึงแล้วนะครับแล้วก็ซีนให้เรียบร้อยแล้วก็บรรจุในกล่องพลาสติกให้เรียบร้อยแล้วนั้นก็ไปแช่ฟรีดแล้วก็ส่งให้กับคุณผู้ชมชุดละร้อยเก้าสิบห้าบาทแกงเลนะฮะแกงเลหมูนะครับ เป็นอาหารต้นตํารับเลยของบ้านผมอะนะบ้านผมเนี่ยเคาจะแม่ผมก็จะขึ้นชื่อว่าทําแกงเลอร่อยมากก็เลยเป็นที่มาของการทําแกงเลกล่องละ195บาทนะครับถ้าใครสนใจก็พิมพ์คํว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับนี่ฮะอันนี้เป็นแกงเลนะนะมันอยู่ในกล่องสีส้ํมันอาจจะดูไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่เพราะว่าก็ธรรมดานะครับของเวลาไปแช่รฟรีซมันก็จะเกาะเกาะตัวหน่อยนะแต่ส่งไปรับรองทานอร่อยสดใหม่แน่นอนนะครับ นี่ฮะนะครับนะวันนี้ก็มาแนะนําสินค้าทั้งหมด4ตัวนะครับเป็นของชุมชนทั้งนั้นเลยนะครับจริงๆผมก็จะมีอีกหลายอย่างนะแต่วันหลังค่อยออกมาแนะนําให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบถึงงานงานดังนี้ผมก็ต้องกราบขอพระคุณคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ช่วยกันอุดหนุนแล้วก็สนับสนุนของทุกอย่างมีคุณภาพซีเรียสผมใส่ความซีเรียสลงไปเหมือนกับที่ผมทําข่าวนี่แหละครับกับทีมงานกับชาวบ้านของต้องมีคุณภาพสด ใหม่แล้วก็อร่อยไม่เช่นนั้นคงไม่อยู่มาเป็นสามปีนะฮะขายผมย้ำนะขายทุกวันเลยนะครับสินค้านี่ออกทุกวันเลยส่ทงทุกวันส่ทงทุกวันนะครับจนขึ้นมาเป็นอันดับต้นขึ้นมาเป็นถ้าเป็นสินค้าจำพวกชุมชนนะชุมชนในจังหวัดน่านเบอร์หนึ่งของจังหวัดน่านแหละครับที่ส่งออกไปต่างจังหวัดผ่านทางไปรษณียน์นะครับของชุมชนนะของชุมชนก็คืออาหารการกินพื้นเมืองท้องถิ่น นะตอนนี้เราเป็นอันอีซียุคนเป็นอันดับหนึ่งไปที่เรียบร้อยแล้วของจังหวัดน่านซึ่เป็นเรื่องที่เราภาคภูมิใจเราเราประทับใจที่เราได้ทํางานประสบความสําเร็จแล้วก็ได้ช่วยเหลือชาวบ้านด้วยซึ่งทั้งหมดทั้งมวลจะไม่สามารถทําได้ถ้าหากว่าคุณผู้ชมไม่สนับสนุนกันถึงขนาดนี้กราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งครับ